ก็สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกท่าน วันนี้เราจะมาทดสอบจิฮิโร่กันนะครับ อ่า ซึ่งผมได้นัด น้องทันนะครับ ว่าน้องเขาได้มาผมไม่มีปัญญาหา ต้องรอพรุ่งนี้ก่อน มา น้องทันเขาใช้จิฮิโร่ชุดว่ายน้ำนะครับ มา เราจะมาดูกันสิว่า skill ทีมมันจะดีขนาดไหนแบบสมคำล่ำลือกันเปล่านะ อ่าเราจะมาดูกันนะครับ นี่น้องทัน ว่านัดกันไว้จะสักตา ไม่รู้ว่าเขาจะยอม ถ้า skill มันไม่ออกก็ไม่รู้จะทำไงแล้วนะ <laughs> ถ้านัดน้องเขาไว้ <coughs> อ่ะ น้องทันเขาก็โหดอยู่นะ ว่า ผมบอกว่าจะทำคลิปลง อือหือ มาปุ๊บเบอร์สิบสองก่อนเลย หมวกออกด้วย อืม ถ้า skill ออกก็ดีนะ buff ดู buff หน่อย เออเต่า ต่อหลังเที่ยวรอบโลก โอเค อันนี้เรารู้กันนะ อืม โอเค ข้อความ มา มันเบิ้ลสิบ อืม เดี๋ยวลองไปตบเมืองดูนะ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผมว่ามันยังน้อยไปนะ อืม แปนจะออกไหม ดูกันนะ โอ้ย แปนไม่ออก น้องเขาจะทำไงนะ ลองสร้างแลนด์มาร์คให้ผมอะ โอเค รู้กันนะ โอเค อือหือ ไอ้นี่ โอ้ ออกด้วยนะ อืม ใช้ได้ เดี๋ยวชี้ให้นะ นี่ ให้น้องทันเขาการก่อก่อน การก่อ การก่อทัน การก่อ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เดี๋ยว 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 อย่าพึ่ง อย่าพึ่งทัน ทัน อย่าพึ่งนะ โอ้ย งั้นเดี๋ยวไป อีกสักเกมไหมน้อง อ่าไม่ใช้ skill อ่ะ อืม มามา ไม่รู้ว่าน้องเขาจะยอมเล่นอีกป่ะนะ โอเค จะให้ดูว่ามันใช้ดีขนาดไหนไง อืม เพราะผมเนี่ยไม่มีปัญญาหาต้องรอพรุ่งนี้อ่ะ อืม อ่ะไม่พบห้อง ก็ต้องรอไปนะ โอ้ยเดี๋ยว เอ้ย เออ เออเซตจี้ก่อน ใช้สุดใช้จี้เดียวก็ดีนะ อืม เอ้ย มามา คนหายไปไหนหมดวะ อืม อืม คนหาย อืม แล้วก็หยุด อ่ะ มาต่อครับ เมื่อกี้เพิ่งตัดคลิปไป ก็เปลี่ยนเดี๋ยวห้อง คนไม่มี <coughs> จะเอาจนกว่ามันจะออกผลนะ อ๋อ อืม ต้องเอาให้มันอยู่อะ ผมคนสาม เราจะลองเบิ้ลสิบดูนะว่า skill มันจะออกป่ะนะ ขออย่างเดียวคือขอให้มันออกอะ <coughs> อืม ต้องไปสิบเบิ้ลสิบแล้วไปเอาอีกทีห้า ปาสิบ อ่าโอ้ยไม่ได้ได้สิบสอง โอเค ไปเอาข้างหน้า แค่ไม่รู้จะได้ไหมนะปึ๊บ มันแปดได้อยู่ ดูกันซิว่าจะออกไหม โอ้ ออกด้วยครับ โอเค ถือว่าดีนะ ดีอยู่ดีอยู่ใช้ได้ใช้ได้ อืม คือว่าตกแล้วใช้ได้นะ โอเค เดี๋ยวลองไปตกมือตัวเองอีกทีนะว่าจะออกไหม ไม่ออก ไม่ออก อืม ก็ใช้ได้นะ เหมาะจะเอามาเล่นทีมนะ เหมาะมากเลย อืม จะออกใช่ไหม โอเค อ๋อสวย อืม เดี๋ยวพยายามจะเอาแบบมั่วๆดูนะ โอเค เยี่ยม เอาไปสิบ สิบสิบเอ็ดได้หมด คูณเข้าไปเลย เออ ฮันจัดการต่อหน่อยน้อง นี่ นี่ ชี้ ชี้ โอเค เยี่ยมเยี่ยม อ่ะ ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ คือว่าไอ้ตัวนี้ใช้ดีจริงนะ โอเค แล้วครับ สวัสดีครับ